คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่รู้ว่าฝ้ากระถ้าเป็นแล้วรักษาไม่หายขาด ที่ผมทำก็คือตื่นมาตอนเช้านะล้างหน้าเสร็จ ทาโทนเนอร์เสร็จนะครับผมจะทาพวกวิตามินซี arbutin whitening ต่างๆนะโบกไปเลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็ทากันแดดกันแดดวิธีการนะครับผมก็จะเทกันแดดมาแล้วก็วนๆนะครับจนกระทั่งมันได้ขนาดเท่ากับเหรียญ10แล้วผมก็เอามาทาหน้าเวลาทาเท่ากับขนาดเหรียญ10มันจะป้องกันได้นะครับค่อนข้างดีสำหรับคนที่อยู่ในร่มโดยส่วนใหญ่ออกแดดนิดหน่อยเฉพาะตอนขับรถนะครับวิธีป้องกันดีกว่านะครับใครอยากดูตัวที่ผมใช้พวกวิซี arbutin ตัว whitening ก็พิมพ์คำว่าหน้าขาวก็ได้ไปขอทีมงานผมดูนะครับถ้าเป็นเด็กผิวแห้งสามารถใช้กันแดดเพียวไว้ได้ตั้งแต่ 6 ขวบนะครับถ้าเป็นเด็กที่หน้ามันแล้วแนะนำใช้กันแดด Ultimate ใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวนะครับข้อดีและพิเศษมากๆเลยคือผมพบว่ากันแดดประเทศไทย มักจะไม่แยกผิวแต่เวลาใช้มันจะทำให้แห้งเกินไปหรือหน้ามันเยิ้มเกินไปผมก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ออกแบบให้หน่อยเอากันแดดผิวแห้งกับกันแดดผิวมันแยกกันแล้วผมเป็นคนผิวผสมดังนั้นเราก็เลยใช้2อันในหน้าเดียวกันนะครับเอาเทคนิคผมไปลองปรับใช้ดูไม่จำเป็นต้องซื้อยี่ห้อที่ผมใช้ในคลินิกก็ได้หมอทีมอยากจะแค่ยกตัวอย่างให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้นะครับเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ก็พอแล้วเพราะความรู้ที่ดีจะเปลี่ยนชีวิตหมอทีมอยากจะให้ความรู้ที่ดีแล้วทุกคนเอาไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะครับทำให้ตัวเองหน้าขาวใสตลอดหรือคนที่เป็นฝ้าแล้วทำยังไงให้ฝ้ามันจางลงจางลงในระดับที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกสบายใจว่าอย่างน้อยเราแต่งหน้านะปิดมิดก็พอแล้วนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปฝ้าเป็นแล้วรักษายากมากเสียเงินเป็นแสนก็โอกาสไม่หายการรักษาด้วยยารู้เรื่องยาคร่าวๆแต่หาซื้อไม่ได้นะครับยาพวกนี้ต้องไปซื้อตามคลินิกเท่านั้นนะครับการรักษาส่วนใหญ่นะครับเอาขึ้นมานะครับผมจะพูดยาไว้แล้วทุกคนจะได้รู้สึกว่าอ๋อแต่ละคลินิกก็ใช้ความเข้มข้นแตกต่างกันอันแรกนะครับ คือไฮโดรควิโนนอันนี้เป็นยาที่ผมใช้บ่อยนะครับ ไฮโดรควิโนนครับขนาดที่ผมใช้ที่คลินิกคือ 4% ดังนั้นไฮโดรควิโนนบางคลินิก 1% 2% 3% 4% ก็ลองสังเกตดูนะครับอันนี้เป็นตัวแรกตัวที่2ว่าเตรติโนอิน นะครับเป็นกลุ่มของวิตามิน A ชนิดหนึ่งนะครับเตรติโนอินนะครับ 0.05% อันนี้ก็ได้นะครับบางคนจะใช้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับฟลูโอซิโนโลน 0.01% นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมใช้แค่ตัวบนอย่างเดียวแต่ถ้าเราไปเห็น2ตัวล่างด้วยก็ไม่ต้องตกใจนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกหรือบางทีไปที่คลินิกแล้วเขาอาจจะไม่บอกยี่ห้อยาเขาอาจจะมีแค่ฉลากของคลินิกปิดไว้ก็ลองถามเขาดูว่าใช้ตัวไหนแล้วถ้าการรักษาโดยใช้ยา3ตัวที่ผมบอกไปนะครับมีการรักษาอื่นร่วมไหมอันแรกคือเลเซอร์ได้ยินบ่อยมากนะครับเลเซอร์มีหลายตัวมากเลยนะครับไปปรึกษาคุณหมอแล้วกันเลเซอร์แต่ละชนิดมีความเฉพาะและความลึกไม่เท่ากันอันที่2คือการทำ peeling ก็คือการลอกผิวขึ้นมาลอกผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิว ลอกออกไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าลอกฝ้าออกไปทั้งหมดนะครับมันลอกเฉพาะชั้นผิวที่มีฝ้าอยู่มันก็จะทำให้ฝ้าจางลงยกตัวอย่างนะผมวาดรูปให้ดู สมมุติว่านี่คือชั้นที่1ข้างบนนี่คือชั้นที่8ตัวสร้างฝ้าอยู่ตรงนี้ดังนั้นเวลาที่เขาลอกฝ้าเขาก็จะลอกชั้นบนๆแบบนี้ครับ ลอกแถวๆนี้ไปบางส่วนนะครับนิดหน่อยครับแต่มันไม่ได้ลอกส่วนนี้ออกไปนะครับดังนั้นหมายความว่าการทำ peeling หรือการลอกฝ้าช่วยให้ฝ้าจางลงได้เร็วแต่ไม่ได้หมายความว่าทำให้ฝ้าหายไปถาวรนะครับยังไม่มีงานวิจัยบอกว่าวิธีไหนสามารถรักษาฝ้าได้ 100% นะครับดังนั้นทุกคนก็คาดหวังไว้แค่ครึ่งเดียวพอว่าโอเคแค่มันจางลง แต่งหน้าแล้วปิดมิดไปงานแต่งงานเพื่อนไปงานญาติญาติไปงานบุญแล้วไม่อายใครก็พอแล้วนะครับผมพูดแบบตามตรงแบบนี้นะเพราะผมไม่ได้เป็นหมอขายของไงผมไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาขายของผมทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อให้ชีวิตของแฟนเพจผมเนี่ยดีขึ้นดังนั้นผมก็จะบอกเลยว่าประสิทธิภาพของครีมทาฝ้าทุกตัวหรือแม้แต่ยาเลเซอร์ก็ตามมันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าใครชอบที่จะป้องกันผมแนะนำป้องกันดีกว่าแน่นอนนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ